63 ประเทศครับก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งจริงๆนะฮะให้ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ทั่วโลกได้เห็นแบบชัดๆนะครับ จริงๆแล้วพวกเขาอยู่กันมาตั้งประมาณ 20 วันแล้วนะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้ 1 เดือนเต็มๆก็เหลืออีกประมาณแค่ 10 วันเท่านั้นก็จะจบการแข่งขันแล้วนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ไม่ว่าอุปสรรคอะไรมันจะเกิดขึ้นมาก็ตามนะครับ เราก็พยายามจะฝ่าฟันออกไปให้ได้ อยากให้เป็นแบบอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาต่อโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เลยมีการจัดการประกวด Miss Grand International 2020 และขณะนี้ก็ใกล้และเหลือประมาณไม่ถึง 10 วันครับ
แต่กว่าจะเปิดตัววันนี้ก็ได้เข้าสู่กระบวนการกักตัวของรัฐบาลเรียบร้อย
ครับผมภูมิใจที่ถือว่าเป็นโมเดลนะครับ ได้คุยกับทางศูนย์ศบคนะฮะและทางรัฐบาลว่าเราอยากให้ตรงนี้เป็นโมเดล เพื่อให้คนทั่วไปได้เห็น และอยากจะใช้ประเทศไทยเป็นฮับในการจัดอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงเทศกาลใดๆเนี่ยเราก็สามารถจะมีความสุขกันได้ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยมีเยอะมากทั่วโลก เขาต้องการมาอยู่อย่างอยู่สมุยอยู่ภูเก็ตทีละ 2-3 เดือน เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่เขาจะได้เห็นแบบอย่างว่าการกักตัวมีมาตรฐานอย่างไรแล้ว ถ้าคุณเป็นโควิด <coughs> นะแต่เราก็ไม่ได้อยากให้เป็นนะครับ แต่ก็มีตัวอย่างชัดเจนว่าเราดูแลคุณทางด้านการแพทย์อย่างไร แล้วคุณก็สามารถปลอดภัยได้ในระยะเวลาอันใกล้แค่ไหนนะครับ ซึ่งทั้งสองคนก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าน่าจะเป็น อีกหนึ่งบทเรียนนะครับในการพิสูจน์ในช่วงโควิดกับประเทศไทยครับ
ผลการตรวจเป็นยังไงบ้าง
ผลการตรวจเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ทุกคนไม่มีอะไรยกเว้นไนจีเรีย แล้วก็เคนยาแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ ดูแลโดยตรงนะครับจากนายแพทย์ยงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศาสตราจารย์ที่มีความสามารถและก็ concern ให้ค่อนข้างชัดเจนกับสถานการณ์นี้นะฮะทั้งสองคนก็ตรวจกัน 3 ครั้งนะฮะ ไม่ติดนะฮะไม่มีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ผลแอนติบอดีในร่างกายก็คือค่าภูมิคุ้มกันสูงพอที่จะออกมาต่อสู้กับโรคภายนอกได้ ต้องมี 2 ข้อเงื่อนไขนี้นะฮะถ้าภูมิคุ้มกันต่ำต่อให้ตรวจแล้วไม่เจอก็ไม่ให้ออก เพราะออกมาปั๊บมันจะเป็นง่ายมาก แต่ทั้งสองคนก็สามารถผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
ช่วงที่เข้ารักษาเขามีอาการอะไรไหมครับ
ไม่มีเลยครับ ให้เขาอัดคลิปที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนตัวที่เขาอยู่ห้องส่วนตัว ให้เขาอัดคลิปอัปเดตมาให้ดูกับทุกวัน แล้วก็มีบางคลิปที่ออกไปสู่สาธารณะนะครับ น้อง enjoy กินได้ แล้วก็เล่นเกมกับเราได้นะครับ นางงามที่เหลือเล่นเกมที่โรงแรมห้องใครห้องมัน ส่วนอีกสองท่านก็เล่นเกมในโรงแรมในโรงพยาบาลนะครับ ทุกอย่างก็ยังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็สปิริตดี แล้วก็วันนี้เห็นนะครับว่าคนที่หายจากโควิดแล้วไม่ใช่เป็นคนที่แปลก ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นขอโทษนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าคนที่เคยเป็นโควิด คือคนที่มีเชื้อ อย่าไปเข้าใจแบบนั้นโควิดก็เหมือนไข้หวัด เวลาคุณหายก็หายไป เวลาคุณจะเป็นใหม่ มันก็มาจากเชื้อครั้งใหม่ มันไม่ได้มาจากเชื้อเก่าที่เก็บไว้ เชื้อตายคือตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไวรัสตัวหนึ่ง จะเห็นได้ว่าเป็นแบบฟอร์มที่เราชัดเจนนะครับว่าไนจีเรียและเคนยามาอยู่กับพวกเรานะครับ แล้วผมก็ให้เห็นแล้วว่าผมก็ใกล้ชิดกับเขานะฮะตามหลักการปกติเพื่อให้รู้ว่าคนเป็นโควิดไม่ได้เป็นคนที่น่ารังเกียจ
จริงๆเขากลัวไหมคะว่าเขากลัวจะเข้าประกวดไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เขากลัวที่จะเข้าไม่ได้แต่โดยหลักฐานแล้วหลักการแล้วเขาก็ได้เขาก็ดีใจ แต่ที่เขาเสียดายนิดนึง ก็คือไปวัดพระแก้วไม่ได้นะวันนั้นเพราะเนื่องจากว่าผลโควิดรอบสุดท้ายออกมาให้ไม่ทันแล้วเราส่ง report ไม่ทัน เพราะเป็นสถานที่สำคัญ ซึ่ง ไม่สามารถเสี่ยงได้เลยแม้กระทั่ง.01นะครับเพราะเป็น symbolic ของประเทศไทยครับ
อันนี้ผลเป็นลบตั้งแต่วันไหนคะล่าสุดที่ออกมาจาก
โอ้โห ออกมาจากโรงพยาบาลครั้งแรกก็ผลก็ดีแล้วก็เป็นลบแล้วนะฮะแต่เพียงแค่ว่า biotic ค่าภูมิคุ้มกันยังต่ำมากนะฮะเนื่องจากว่าเขาเพิ่งฟื้นมาจากการต่อสู้เม็ดเลือดขาวนะฮะมันก็เลยจะต่ำก็จะ treat ไปอีก 3 วัน ซึ่งขณะนี้ทั้ง 2 ประเทศนี้ยังมีกฎกติกาจนกลับบ้าน คือทุก 3 วัน swab 1ครั้ง โรงพยาบาลมา swab ให้ส่วนตัวนะฮะ3 วัน 1 ครั้ง 3 วัน 1 ครั้งคิดว่าทั้งไนจีเรียและเคนยากลับไปโพรงจมูกคงจะแบบหนักอยู่ฮะหนักอยู่
อ่ะแล้วเขาจะประกวดยังไงบนเวทีอะครับผม
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับเนี่ยเขามาอยู่กับเราใช้ชีวิตได้ปกติทานอาหารกับพวกเราอยู่กับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงทุกคนในกองทุกคนที่คุณเห็นเดินไปเดินมา เจาะเลือดทุกคนนะครับไม่มีใครไม่เจาะเลือดนะครับทุกคนเจาะเลือดแล้วจะต้องส่งผลเลือดมาให้ผมแล้วก็มีไลน์กรุ๊ปทุกคนจะต้อง มีการโชว์ภาพการไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลของตัวเองแม้กระทั่งพี่เต้ย PR ยังส่งผลเลยครับว่าถูกเจาะเรียบร้อยแต่ไม่แน่ใจว่าแกไปเจาะเลือดหรือไปใส่กูต้า
คือมั่นใจเนาะ
ไม่ผมพยายามจะสอนให้ทุกคนเข้าใจใน situation นะถ้าเราไปเริ่มกลัวมันจะกลัวกันไปใหญ่เราบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่กับใครเอาจริงๆนะครับเพราะว่าอย่าง ภาชนะอาหารหรืออะไรต่างๆที่ให้นางงามแล้วไม่เคยเอาคืนเลยนะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาก็ไม่เอาคืนนะครับตอนนี้แม้กระทั่งชุดที่ให้ใส่ชุดไทยอ่ะคุณคิดดูสิคนที่ได้ใส่ชุดไทยกี่คนเนี่ยเยอะแยะที่เขาอยู่ในห้องอ่ะก็ต้องให้เขาไปเลยนะไม่ได้เอาคืนนะครับคือตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขคือของทุกชิ้นที่เข้าไปอยู่ในห้อง quarantine ห้ามนำกลับมาใช้หรือ reuse เด็ดขาดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นหรือไม่เป็นก็ตามนะฮะเพื่อป้องกันว่ามันมีตกค้างหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น จะสังเกตเห็นว่า ทำไมเสิร์ฟอาหารเช้ากลางวันเย็นหลายคนบอกทำไมไม่ใส่เซรามิกทำไมไม่ใส่จานดีโอ้โหคุณจะเอาจานเซรามิกไปทิ้งทุกวันเลยเหรอฮะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นจานพลาสติกแข็งหรือไม่ก็จานกระดาษแข็งเสร็จเรียบร้อยก็ลงถุงดำแล้วครับแล้วก็ใส่ถุงเขียวแล้วก็โยนออกไปทำลายเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครจะมีอะไรอยู่ในตัวโดยที่ไม่แสดงผลเพราะฉะนั้นนี่คือกฎระเบียบที่สำคัญแล้วก็กฎก็คือห้ามทานอาหารด้วยกันหมายความว่าห้ามทานในชิ้นเดียวกันนะครับแต่นั่งทานด้วยกันได้ครับพอเราเริ่มปั๊บ ประกาศปั๊บเราเริ่มเก็บตัวทุกคนก็กระตือรือร้นขึ้นมาว่าจะหาวันประกวดบ้างนี่คือการผลักดันอุตสาหกรรมการประกวดนางงามนะในระบบแกรนด์สแลมของเราทั้ง5เวทีเนี่ยให้มีการขับเคลื่อนเพราะว่าถ้าเรานั่งทุกคนก็นั่งถ้าเรานอนทุกคนก็นอนถ้าเราเงียบทุกคนก็เงียบพอลุกขึ้นมาเดินเราลุกขึ้นมาพูดเราลุกขึ้นมาจัดทุกคนก็พยายามจะบอกจุดหมายปลายทางของตัวเองซึ่งถือว่าเป็นผลดีกับทุกๆเวทีครับ
ในเรื่องของการประกวดก็ต้องมีการจัดรูปแบบให้มัน
เต็มที่เหมือนเดิมครับผมว่าเวลาผมเยอะนะฮะช่วงนี้อาจจะเยอะกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าปีนี้คนดูเข้าไปได้น้อยเพราะฉะนั้นเราก็ทุ่ม production นะครับจะโชว์เหมือนเป็นงาน showcase ให้คนต่างชาติได้เห็นมากกว่าว่า Entertainment ไม่สามารถที่จะมีอะไรมาปิดกั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะได้ดู production อย่าลืมนะครับ ถ่ายทอดวันสุดท้ายคือการตัดสิน 27 มีนาคมนี้ ตั้งแต่1ทุ่มตรงเป็นต้นไป แล้วก็มีรอบชุดประจำชาติวันที่ 24 แล้วก็รอบ preliminary วันที่ 25 1ทุ่มเช่นเดียวกันครับ
พี่ณวัฒน์จำกัดคนความมากน้อยเพียงไหนฮะ
ณตอนนี้ฟังรัฐบาลเป็นหลักนะสบคนะฮะดูแลให้ก็ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 500 คนที่เข้าได้นะครับ จากฮอเต็มๆเนี่ยมันบรรจุได้ประมาณเกือบ 5,000 แต่จริงๆแล้วผมก็ดีไซน์เวทีสำหรับให้คนเข้าน้อยตั้งแต่แรกแล้ว ก็คือไม่ดันเวทีไปจนชิดผนังด้านหลังนะครับ ดันเวทีไว้เกือบกลาง เพราะเนื่องจากว่าต้องการที่จะให้เวทีมันแตกต่างจากครั้งอื่น วิกฤตทุกครั้งเป็นโอกาสนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเวทีปกติก็จะต้องใช้พื้นที่เหลือเยอะให้กับคนเข้าชม ทีนี้ถ้าโจทย์มาแบบนี้เราก็ดีไซน์เวทีให้เป็นรูปแบบที่แตกต่างได้ เพราะว่าพื้นที่เราเหลือครับ
อย่างบางคนบอกว่าไม่อยากจัดเพราะว่ามันจะขาดทุนตรงนี้พี่ณวัฒน์มองยังไงบ้างครับ
ขาดทุนแน่นอน 1,000,000%อยู่แล้วฮะ
ทำไมยอมฮะ
ไม่ได้ปฏิเสธเลยครับ คุณดูจากสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ แล้วเราไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลแม้กระทั่ง 1 บาทนะฮะย้ำนะครับ ที่เราให้เครดิตรัฐบาลเพราะเราอยากช่วยจริงๆ ช่วยการท่องเที่ยวช่วยรัฐบาลช่วยประเทศ ถึงแม้เราจะกดบ่นด่าเกี่ยวกับเรื่องสารพัดเรื่องของรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเป็นคนแยกออกนะครับว่านาทีนี้เราต้องโชว์ศักยภาพของความเป็นประเทศไทยก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องขาดทุนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เราเตรียมตัวเตรียมใจนะครับแล้วเราก็เตรียมเงินเอาไว้ บอกตรงๆเลยยังไงก็ต้องถึง 30 ล้านอยู่แล้ว เราก็เตรียมใจไว้แล้วว่าก็นึกซะว่าอันนี้เราสร้างชื่อเสียงให้กับเวทีตัวเรา เราไม่ปฏิเสธนะครับทำเพื่อตัวเรา เราไม่ได้โลกสวย แล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติ และเพื่อความเป็นผู้นำในวงการการประกวดนางงามระดับสากลที่เป็นแกรนด์สแลมเราก็ถือเป็น first and ever เราภูมิใจในคำว่าเป็น ก่อนเขาก่อนใครนะครับ
งานการประกวดครั้งนี้ใช้เงินเยอะไหมครับพี่ณวัฒน์
ใช้เงินเยอะเนี่ยก็ตั้ง budget ไว้อะครับ1 ล้านเหรียญก็ประมาณ 30 ล้านบาท 1 ล้านเหรียญนี่น้อยแล้วนะสำหรับประเทศไทยโชคดีที่อาหารการกินมันถูกนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดไปต่างประเทศเวลาเรา set budget กันทีนึงบางทีเกือบถึง 2 ล้านเหรียญครั้งที่ไปสหรัฐอเมริกาเพราะว่าทุกอย่างมันแพงหมด อาหารมื้อหนึ่งเป็น10 10เหรียญนะฮะเพราะฉะนั้นกินกันที100กว่าคนคุณคิดดูสิฮะว่ามือหนึ่งไม่รู้เป็นเท่าไหร่นะฮะนับไม่ถ้วนนะฮะไม่วันหนึ่งค่าอาหารเป็นแสนๆทุกวันนะฮะแต่ที่นี่ก็เยอะแต่ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่ยินดีและภูมิใจฮะที่ยอมจ่ายเงินแล้วก็ทำให้มันมีสิ่งที่ มีมูลค่าเกิดขึ้น
กับกรุงเทพเราโอเคแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีครับก็มีถ้าไม่โอเควันนี้ก็ไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ฮะก็วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้ลงมานะครับเนื่องจากวันนี้ท่านก็ไดเรกมาเลยว่าท่านขออภัยจริงๆเพราะวันนี้มีการประชุมโควิดกับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาณเวลานี้กำลังประชุมกันอยู่เสร็จบ่ายโมงตรงผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเอาใครก็ได้เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวโดยสมบูรณ์แล้วแฟนนางงามอยากดูนางงามด้วยนะครับอยากดู performance ด้วยก็ครบถ้วนแล้วก็ไม่ได้งอนครับนะฮะไม่ได้งอนไม่ได้โกรธกทมแต่ว่าอาจจะไม่รู้สึกสบายใจกับเจ้าหน้าที่บางคนที่ทำงานแล้วทำงานไม่เข้าใจว่าควรจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงถึงเวลาแล้วหรือยังหรือจะเตะถ่วงกันไปมันทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสนะครับแต่ไม่เป็นไรเมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ระดับสูงติดต่อมาแล้วก็ไปหาเราถึงกองนะที่ Golden Tulip เราก็ฟังนะในเหตุผลแล้วเราก็ happy นะครับเราก็บอกไม่เป็นไรก็ ข้ามคำว่ารู้สึกไม่ดีออกไปซะเราก็คิดซะว่าเราทำต่อเพื่อส่วนรวมแล้วกัน
นางงามว่ายังไงบ้างกับมาตรการโควิดของประเทศไทยเขามี feedback ยังไงบ้าง
เขา happy นะทุกคน happy ผมไม่รู้แหละโอเคนางงามเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่แบบเขาก็ต้องทำทุกอย่างให้มันดูดีอยู่แล้วอันนี้เป็นธรรมชาติถูกไหมแต่ว่ามีการแอบดูโดยพี่เลี้ยงแอบดูโดยวิธีการอื่นเนี่ยยังไม่เกิด feedback ใดๆที่มามีปัญหานะ เช่นถ้าเกิดสมมติบางปีมันจะหงุดหงิดไม่ได้ไปฟิตเนสไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ปีนี้เป็นนางงามที่สงบสติอารมณ์ดีฮะ เอะอะก็เข้าห้องนั่งวิปัสสนา
คือไม่มีออกนอกห้องเหมือนทุกปี
<laughs> เพราะว่าเขาไม่กล้าไปไหนเลยเขาไม่กล้าไปไหนเลย
เพราะทุกปีอาจจะมีส่งกลับ
เขาไม่กล้าไปไหนเลยเพราะเขาบอกว่าแล้วก็เราก็บอกกับเขาขำๆว่าตอนนี้พยายามรักษาตัวนะอีกประมาณ10 วันเองเดี๋ยวคุณก็จะได้เดินทางกลับประเทศของคุณแล้วด้วยความปลอดภัยถ้าสมมุติว่าคุณอยากอยู่ต่อก็เชิญนะฮะเดี๋ยวติดโควิดคุณได้อยู่อีกแน่เพราะว่าน้ำมันจะลำบากกับการเดินทางเพราะฉะนั้นทุกคนก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับไม่มีปัญหาทุกคน happy ครับ
สุดท้ายยืนยันว่าเวทีเรา clean 100%ไม่มีโควิด
clean 100% ไม่มีโควิดแล้วก็ผลการตัดสินก็ clean แน่ๆแต่ปัญหาคือจะตัดสินยังไง ถูกไหมต้องขอบคุณจริงๆนะครับว่านานวันขึ้นเวที Miss Grand International ของเราเนี่ย ผู้เข้าประกวดพรีเมียมมาก แล้วก็พรีเมียมจนน่ากลัวแล้วเราก็คิดว่าคนสวยๆจำเป็นต้องตกรอบนะฮะเพราะมันเกินจำนวนเยอะมากซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าหนักใจนะครับนอกจากคนสวยแล้วเนี่ยคนที่มีจุดขายที่โดดเด่นอาจจะไม่สวยที่สุดก็เยอะทุกคนมี story ของตัวเองค่อนข้างหนักมากนะฮะและตอนนี้นะครับ popular สุดๆเลยบูมสุดๆก็เป็นประเทศในแถบเอเชียเนี่ยแหละครับเอาเป็นเอาตายนะฮะคิดว่าสงครามคงไม่เกิดนะครับใจเย็นๆกันหน่อยนะฮะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ follow กันมาที่ติดต่อกันมาแล้วก็ติดตามกันมาตลอดเวลาครับและแน่นอนวันที่ 27 นี้รู้ผลแน่นอนนะครับว่าใครจะเป็น Miss Grand ประจำปี 2000 Miss Grand International 2020 และ Miss Grand International 2021 ก็จะจัดภายในปีนี้ครับ